สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแจ๊ดก็จะมาเปิดกรุรีวิวรองพื้น Counter Brand ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแจ๊ดจะเริ่มจากตัวที่ให้ finish ที่บางเบานะคะ ไปจนถึง finish ที่ค่อนข้างที่จะปกปิดมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ผิวแจ๊ดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราจะเห็นว่าแจ๊ดมีรูขุมขนหน้าแก้มค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็แจ๊ดมีผิวที่แดงนะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่ระคายเคืองง่ายนะคะ แต่ว่าผิวข้างในมันแดงแบบนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็มีสิวนี่สิวประปรายเล็กน้อย ก็เป็นสิวแดงๆนะคะ เดี๋ยวมาตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกก็คือตัว Chanel Les Beiges Water Fresh Tint นะคะ ซึ่งตัวนี้แจ๊ดเคยรีวิวไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเนี่ยจะมาทาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะเหลวแบบนี้เลยใสๆเหลวๆแบบนี้เลยเนาะสำหรับตัว Chanel วันนี้จะแนะนำให้ใช้แปรงของเขา หรือว่าใช้แปรงลงจะดีกว่า ตัวนี้ก็จะให้การปกปิดที่ค่อนข้างบางเบานะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับแค่ปรับสีผิวให้มันสว่างขึ้นเท่านั้นเอง ก็จะเหมาะกับคนที่ผิว หรือว่าช่วงที่ผิวเราค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ในช่วงนั้น ก็ถ้าใครเกลี่ยแล้วมันเป็นเส้นๆก็ตบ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 นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าตัวเนี้ยใครที่ชอบงานผิวมากๆนะคะ คือแบบตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมีผิวที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ หรือว่าแบบไม่ได้แคร์ไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่จะเห็นพวกรอยสิวนิดหน่อย หรือว่ารอยแบบคนที่มีกระมีฝ้าอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะให้ผิวที่แบบที่เป็นผิวเราจริงๆ อย่างที่บอกค่ะว่ามันแค่ปรับสีผิวเพิ่มมากขึ้นเฉยๆเท่านั้นเองเนาะ ก่อนทาค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ Chanel Les Beiges Water Fresh Complexion Touch นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวที่แล้วเลย แต่จะรู้สึกว่าเขาให้การปกปิดที่มากกว่านะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ของแจ๊ดซื้อมาสีผิวดันสว่างกว่าผิวไปเฉดหนึ่งมันชมพูไปนิดนึง เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าผิวที่ได้จากตัวนี้มันเป็นยังไงนะคะ นี่นะสำหรับเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีเม็ดสีที่ค่อนข้างแน่นกว่าตัวที่แล้วนะ เราก็จะใช้แปรงลงเหมือนเดิมค่ะ เขาจะมีแปรงแถมมาให้ในตัวอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Les Beiges ทั้ง2ตัว เดี๋ยวจะลองลงตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นจุดสิวแดงๆตรงนี้เนาะ เห็นไหมว่า pigment มันจะแน่นกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงเนี่ย มันจะแบบปกปิด ผิวเราได้ดีกว่า วายลืมมัดผม เหมือนให้ความสว่างกับผิวแล้วก็แบบเบลอรูขุมขนนิดนึงนะคะ เห็นป่าวว่ารูขุมขนตรง หน้าแก้มเจ๊ดอะมันก็ เหมือน มันเบลอไปอะนี่ทาครึ่งหน้าให้เห็นกันไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นสิวก็จะลงอีกนิดนึง ถ้าใครรู้สึกว่าใช้แปรงแล้วแบบ มันยังเป็นเส้นๆอยู่อะแล้วแบบเราอยากให้มันเนียนไปมากขึ้นจะแนะนำให้ใช้พวกพัฟอะไรแบบนี้นะคะ ตบๆมันไป อันนี้จะก็ใช้ของ ODBO แต่มันนิ่มมากเลยนะตัวนี้ เห็นไหมว่าเส้นๆมันก็จะหายไปนะคะ กดมัน finish ผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเนียนกว่าตัวที่แล้ว แล้วมันก็แบบมันจะให้การปกปิดที่มากกว่าตัวที่แล้วนะคะ รูขุมขนเราก็ดีขึ้น นี่ สว่างไหม อันนี้คือก่อนทา อันนี้คือหลังทา สำหรับตัวนี้ที่จะใช้นะคะ ก็คือตอนนี้มันจะดูเป็นแห้งๆหน่อย ไม่ได้แห้งมากนะ ผ่านไปสัก3ชั่วโมง 4ชั่วโมง 5ชั่วโมงอ่ะ มันจะเริ่มขับผิวให้ผ่องกว่านี้ แล้วก็แบบน่าจะเนียนมากเลยอ่ะ สวยมากตัวเนี้ย ตัวนี้ราคาก็ประมาณ 2,800 บาทนะ ถ้าจะจำไม่ผิด ดูซูมใกล้ๆ มาค่ะตัวที่3 ตัวนี้ Sulwhasoo Perfecting Foundation นะคะ ตัวนี้จะรู้สึกว่าเขาจะเป็นเนื้อออกแบบแมตต์แต่ว่าก็ยังให้ผิวที่วาวๆอยู่นะคะ ก่อนใช้อะเขาบอกว่าให้เช็คก่อน สีที่จะใช้อันนี้ก็จะเป็นสี 23N ค่ะ เนื้อเขาก็จะเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เกลี่ยค่อนข้างง่ายเนอะ แล้วก็ให้การปกปิดที่ค่อนข้างดี จะวนๆๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาลงที่ผิวแทบๆเนาะ แล้วก็ใช้พับเหมือนเดิม จะชอบพับตัวนี้จริงๆนะ มันเกลี่ยง่ายมากเลยอะ เห็นไหมผิวมันจะแบบ ดูเบลอๆไปเลย เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองฟองน้ำดีมาก อันนี้คือ before นะคะ แล้วก็อันนี้ after คือไม่ต้องทาเยอะค่ะ จะทาแค่รอบเดียวเองอะแล้วก็แบบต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 บมันอะแล้วมันก็จะให้ผิวที่ค่อนข้างแมตต์แต่ว่าไม่แห้ง เราจะมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ชุ่มชื้นมากนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวรองพื้นที่แบบให้ผิวโกลว์ขนาดนั้น แต่มันจะให้แบบการเล่นแสงนิดนึงนี่ไง ส่วนการปกปิดใจคิดว่าเขาปกปิดได้ค่อนข้างโอเคนะ ยกเว้นถ้าเป็นอันนี้คือมันเป็นรอยสิวที่ค่อนข้างชัดอะอันเนี้ยทุกคนจะต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์เพิ่ม แต่ว่าแบบพวกรอยแดงต่างๆ มันก็ยังโอเคอยู่อ่ะเดี๋ยวจะลองตรงนี้ให้นิดนึง มันเป็นรอยแดงๆอะตรงสิว อย่าใช้ที่เดียวเยอะนะคะ เราต้องใช้แบบบางเบาหน่อย เห็นไหม ตรงหน้าผากอะมันก็จะปกปิดได้ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าแบบรอยแดงตรงเนี้ยที่ตอนแรกของแจ๊ดอะมันจะค่อนข้างชัดอะมันก็หายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ส่วนแบบระหว่างวันสำหรับแจ๊ดมันก็มีตกล่องบ้างนะคะ แบบสำหรับวันไหนที่มันอากาศร้อนมากๆ ทา primer อีกชั้นก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะแจ๊ดชอบ finish ผิวตอนที่เพิ่งลงมากเลยนะ มันโอเคอะนี่แบบไม่ได้ทาแป้งอะไรต่อเลยจริงๆ ตัวนี้เจนไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะคะ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 1,800 บาท แล้วเขาแบบชอบจัดโปร 1 แถม 1 ในออนไลน์อะลองได้ ผิวโอเค แต่ว่าคุมมันไหมสำหรับแจ๊ดที่เป็นคนผิวค่อนข้าง ผิวผสมไปถึงผิวมันแล้วแต่วัน จะว่ามันก็ไม่ได้คุมมันมากขนาดนั้น แต่น้องให้ finish ที่แบบโอเค ใช้ primer ช่วยก็จะช่วยได้ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เป็นตัวที่ 4 แล้วตรงกลางพอดีเลย ซึ่งตัวนี้จะบอกเลยว่าแบบเป็นตัวที่ดังมาก เมื่อ 10 ปีก่อนเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็ยังขายตัวนี้อยู่ ลองคิดดูแล้วกันว่ามันดีขนาดไหนนี่เลยค่ะ Giorgio Armani นะคะ Luminous Silk นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยแจ๊ดอะใช้มาตั้งแต่มหาลัยเลยอะชอบมากผิวคือแบบให้ผิวที่ดีมาก เขาจะให้ finish ที่เป็นแบบเหมือนกำมะหยี่กำมะหยี่เนาะ จะไม่ใช่ matte หรือว่าแบบไม่ใช่ glow มาก แต่ว่าจะเป็นแบบ luminous อะมันจะแบบให้ความเล่นแสงสวยมาก ตัวเนี้ยจะคิดว่าปกปิดได้ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแล้วก็คุมมันดีนะสำหรับแจ๊ดนะ ตัวที่แจ๊ดใช้นะคะสำหรับตัวนี้มันเป็นเบอร์ 4 เนาะแต่ว่าจะลองละแจ๊ดอยากใช้เบอร์ เอ้ย ตัวนี้มันเป็นเบอร์ 4.5 ไม่ใช่เบอร์ 4 แต่ว่าตอนแรกอ่ะจะใช้เบอร์ 4 จะว่าจะชอบเบอร์ 4 มากกว่า แต่ถ้าใครชอบที่แบบพอดีผิวมากๆก็ 4.5 ได้นะคะสำหรับ NC 25 เนาะจะเป็นผิว NC 25 ลูกรักมากเลยนะตัวนี้ลื่นมากดูดิ เนี่ย ใช้นิ้วเกลี่ยยังได้เลยตัวเนี้ย ดูสิ เกลี่ยง่ายจริง มันยังลื่นๆอยู่เลยอะ แล้วพอเราแบบเกลี่ยผิวไปแล้วใช่ปะ เราก็ตบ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 ให้มันแบบติดผิวมากขึ้น ดูดิ เล่นแสงอะ บิวเพิ่มได้นะคะตัวนี้ ต้องค่อยๆบิวไป เป็นลูกรักยังไง 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นลูกรักอย่างนั้นค่ะ อันนี้คือ before นะคะ after สวยอะผิวมันแบบ มันจะรู้สึกมันไม่ได้ต่างจากด้านนี้มากอะความแบบ finish ผิวอะแล้วเนี่ยเห็นว่ารูมขนหน้าแก้มแจ๊ดอะฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยมันจะแบบต่างกันไปเลย แล้วเนี่ย มันก็ยังมีความแบบชุ่มชื้นหน่อยๆนะ ไม่ได้ดูแห้งด้วยดูดิ เป็น feel กำมะหยี่กำมะหยี่จริงๆส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ปกปิดได้ขนาดนั้นหรอก แต่ก็บิวเพิ่มได้เนี่ย ดูดิ ก็โอเคอยู่นะทำเป็นเล่นไป ก็หายไประดับหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ตบตบตรงรอยสิวแล้วก็เกลี่ยขอบๆมันบิวเพิ่มได้จริงๆนะตัวเนี้ยบิวเพิ่มแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะ cakey มันจะ crack อะไม่ได้รู้สึกดูดิผิวมันยังเป็นแบบ glow glow นิดนึงแต่ไม่ได้ฉ่ำเพราะว่ามันเป็น luminous มันเป็นแบบกำมะหยี่หน่อยๆ สมัยมหาลัยอะเราไม่มีเคาน์เตอร์ด้วยต้องซื้อที่แบบรางน้ำเท่านั้นเห็นป่ะสีมันพอดีผิวมากเลยถ้าถามว่าชอบไหมพอดีผิวขนาดนี้ก็ชอบนะพอไปไปมาๆเนี่ยวันนี้ดูชอบให้ดูใกล้ๆก็ได้ อันนี้คือยังไม่ทา ผิวแดงๆมีรูขุมขนเยอะ อันนี้คือทาแล้ว ตอนนี้ก็ตัวที่ 5 นะคะ แต่แบบแสงมันเปลี่ยนอะแสงมันแบบมันหมด คือจะใช้แสงธรรมชาตินะคะ ดังนั้นแบบมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปมาบ้างเนาะสำหรับตัวที่ 5 นะคะ ตัวนี้แจ๊ดก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่ราคาแพงที่สุดในตอนนี้ที่แจ๊ดมีนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์อะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ นี่ค่ะตัวนี้ suqqu นะคะ เป็นตัว Liquid Foundation ค่ะ ราคาที่เคาน์เตอร์ไทยก็อยู่ที่ประมาณ 3,800 บาทเนาะ แต่ตัวเนี้ยจะซื้อมาจากญี่ปุ่น ราคาดีมาก เพราะว่าแบบ rate มันค่อนข้างดี จะรู้สึกว่าเหมือนเขามีแบบบำรุงด้วยอะเพราะว่าทาไปแล้วอะเหมือนเป็นบำรุงที่มีรองพื้น งงไหม ผิวมันเหมือนเป็นผิวดีอะให้ผิวดีมากสำหรับตัวนี้เนี่ยค่ะ นี่เนื้อเป็นแบบนี้อันนี้จะใช้สี 110 นะคะ ตัวนี้จะไปลองที่นู่นมาเขาก็แบบเอาตัวนี้มาให้เนาะ เราจะก็ได้ของแถมมาเต็มเลย ซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียว เนื้อเขาจะแบบ เห็นปะ เนื้อเขาเป็นแบบเนี้ย เหมือนเป็นครีมอะ ทาไปเนี่ยดูดิ เนี่ยฟ้ามันมืดอ่ะ เหมือนเราทาครีมให้เขาอะค่ะ เหมือนเราทาครีมให้ผิวเลยในตัวนี้จริงๆแล้วแบบเกลี่ยง่ายมาก ใช้ยังไงก็แบบไม่เคยเป็นคราบ ดีมากตัวเนี้ย คุ้มราคา เกลี่ยยังไงก็ได้ เกลี่ยโง่ๆก็ได้ตัวเนี้ย ไม่เป็นคราบเลยอะ ไม่ตกร่องด้วย เหมือนแบบไปเติมเต็มให้รูขุมขนน่ะ นี่คือจะใช้นิ้วหมดเลยนะ บิวเพิ่มได้นิดหน่อยนะคะตัวนี้จะว่าเขาปิดผิวที่เรามีปัญหาค่อนข้างดีอะเหมือนอยู่ดีๆผิวก็สวยเลยตัวเนี้ย ดีมาก ตัวนี้ดีมาก ขอใช้นี้ตบนิดนึง แค่แบบให้มันเสมอเสมอกันเฉยๆ แต่ดูนะ ให้ใกล้ๆเลย ไม่ตกร่องเลยตัวเนี้ยไม่เป็นคราบด้วย ใช้ไปเที่ยวต่างประเทศนะ หูผิวสวยมาก สวยแบบผิวดีมาก แล้วเป็นผิวอย่างนี้ทั้งวันอะทั้งวันอะสำหรับแจ๊จะไม่ค่อยเซ็ตแป้งนะคะ ยกเว้นแบบตามใต้ตาอะไรเงี้ยถึงจะเซ็ตเฉยๆ coverage ถือว่าแบบโอเคมาก ดูดิ โอ้ผิวสวยจริง เนี่ยขนาดลงซ้ำอ่ะ มันยังไม่เป็นคราบเลยอ่ะ ดูดิ เหมือนเราเติมครีมให้ลงผิวไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่น่าเชื่อ รองพื้นจากประเทศญี่ปุ่นนี่แบบไม่ค่อยผิดหวัง ไม่ฉ่ำเวอร์ เหมือนเราเป็นคนผิวดีผิวธรรมชาติมาแบบสวรรค์สร้างอะไรประมาณนี้ตัวเนี้ยดูสิ ดีมากผิว โอ้ยไม่อยากเช็ดเลยอันเนี้ย ถ้าเทียบกันนะ ชอบทั้งคู่อะแต่ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ตัวนี้จะมีความแบบ matte มากกว่านิดนึงตัวเนี้ย คือทั้งสองตัวไม่เป็นคราบนะ ระหว่างวันคือจะใช้ไม่เคยเป็นคราบเลย สองตัวเนี้ยแบบรับประกันจึงมาก ต่อไปตัวที่ 6 นะคะ ตัวเนี้ยเคยเป็นแบบใช้ทุกวันอะเหลืออยู่แค่นี้เองอะ Shiseido Synchro Skin Self Refreshing Foundation นะคะ ก่อนที่จะมี suqqu มาก็คือชอบตัวนี้ ใช้ที่ไรคือแบบคนทักมากตัวนี้ชอบใช้ตอนกลางคืน แบบเวลาแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้ผิวแบบอันนี้จะใช้สี 2404 ควอตนะคะ เวลาจะใช้ใช่ปะก็จะต้องหมุนปึ้งแล้วก็กด จะเป็นสีประมาณนี้ ตัวนี้ปกปิดแบบค่อนข้างดีอะใช้แปรงก็ได้นะตัวนี้ใช้นิ้วก็ได้หรือว่าใช้พัฟก็ได้ หรือตอนนี้ใครที่แบบกำลังอินพวกแบบไม้ spatula อะไรก็ใช้ได้รูขุมขนแบบ กริบ กริบเลยรูขุมขนกริบ คือถ้าอยากให้มันแบบเบลอรูขุมขนปกปิดรูขุมขนนะคะ trick ก็คือแบบเราต้องทาให้มันไปตามแนวรูขุมขนเนาะถ้าเราทาย้อนอะมันก็จะแบบเหมือนไปค้างอยู่ที่รูขุมขนเราอะเวลาทาตรงนั้นก็จะทาแบบลงมาหรือไม่ก็แบบปาดออกไปนิดหน่อยอย่างนี้ ผิวแบบ สวยเลยอะ พวกรองพื้นที่จะใช้มาทั้งหมดอะจะไม่แน่ใจว่าคนผิวแห้งใช้แล้วเป็นยังไงนะคะแต่ว่าของแจ๊เป็นผิวผสมถึงมันเนาะก็คือจะให้ finish แล้วก็ให้ผิวประมาณนี้เลยตัวนี้ก็คือแบบผ่องสวยเหมือนกันเห็นปะว่ารูขุมขนแบบหายไปเยอะมากยกเว้นตรงนี้ตัวนี้ของแจ๊มันเป็นรูใหญ่นิดนึงอะค่ะมันก็จะเห็นอยู่แต่ตรงอื่นอะคือแบบหายไปเลย อันนี้ before ความผิวแดงก็จะหายไปด้วย อันนี้ after อันนี้ตัวละประมาณถ้าจำไม่ผิด 2,000 บาทนะคะตัวนี้ปั๊มเดียวเองนะ ยังใช้ได้อีกครึ่งหน้านะคือปั๊มเดียวใช้ได้ทั้งหน้าเกลี่ยแบบดีมาก ชอบอะตัวนี้ไม่ผิดหวังเลยอะขนาดไม่ได้ใช้มานานแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามีsuqqu แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวสุดท้ายก็คือ YSL นะคะ All Hours Foundation นะคะตัวนี้คือดังมากตั้งแต่สูตรที่แล้วแต่แจ๊ดไม่เคยลองสูตรที่แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยได้ลองมาจาก tester ไปลองที่หน้าเคาน์เตอร์ตอนไปญี่ปุ่นแล้วแบบชอบนะก็เลยแบบลองซื้อขวดจริงมาตัวนี้ราคา 2,700 บาทนะคะจะใช้สี LNC ค่ะนี่ LNC ใช้สีนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนแรกไปลองที่เคาน์เตอร์ที่เขาให้ tester มามันมีแค่ไม่กี่สีแล้วลองตัวนี้มันก็ใช้ได้ก็เลยซื้อตัวนี้มาไม่อยากลองตัวอื่นแหละอันนี้จะรู้สึกว่าเขาจะให้แบบเนื้อ matte นะ Matte แบบ matte เลยอะแต่ว่าเล่นแสงโอเคอยู่ จะว่าเขามีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึง เกลี่ยง่ายเหมือนกันมันดูเป็นครีมครีมลื่นๆนี่ดูสิ เออเขาก็ให้ feel คล้ายๆกับ 2 ตัวที่แล้วเหมือนกัน อันนี้คือมันแห้งไปเลยนะ เราต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะ ตัวนี้มีแต่คนบอกว่ารีบเกลี่ยซึ่งก็จริง เพราะว่ามันแห้งเร็วมาก เมาส์นานไม่ได้ เกลี่ยก่อน Matte แบบ matte เลยนะคะตัวนี้ แต่ว่าแบบไม่ได้ crack นะ ปกปิดขั้นสุด นี่ทาบางมากนะตรงเนี้ย ก็ปกปิดได้ขนาดนั้นแล้วนี่ลองใส่เข้าไปอีก ดูดิโอ้ผิวสวย แต่จะคิดว่าคนผิวแห้งน่าจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแห้งเลย แต่เขาให้ผิวสวยมากเลยนะ นี่ใช้นิ้วด้วยนะ ปกติจะใช้แบบพวกพัฟช่วยแต่ครั้งนี้ใช้นิ้วอย่างเดียวหมดเลยเออแปลก ปกติเป็นคนชอบใช้พัฟในการลงรองพื้นนะเนี่ย กลิ่นเขาหอมๆด้วยนะตอนทาที่หน้าหอมๆเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็น before อันนี้เป็น after แต่ตัวเนี้ยที่จะใช้มาบางวันก็จะตกร่องนิดนึงนะคะ แต่ผิวตอนนี้คือแบบสวยมากเลยอะบางวันก็คือผิวอย่างนี้ทั้งวันเลยนะ แต่ว่าบางวันก็จะมีแบบเป็นคราบบ้างตรงจมูก หรือว่าตรงแบบตรงเนี้ยหน้าแก้มนิดหน่อยตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ย แต่แบบน้อยมากน้อยมาก ไม่น่าเกลียดไปต่อได้ แต่ผิวคือตอนนี้คือสวยมากเลย ตัวสุดท้ายแหละ สองข้าง เนี่ยค่ะเจ๊ก็ชอบรองพื้นแบบผิวประมาณเนี้ยแล้วก็ให้ finish ประมาณนี้นะที่จะชอบก็คือแบบไม่ matte มากแบบมากๆจนเกินไปหรือว่าแบบคือความฉ่ำเวอร์บางทีเราผิวมันก็ไม่ได้เหมาะขนาดนั้นไงเราจะชอบแบบ glow glow นิดนึงแต่ว่ามีความคุมมันตัวนี้คุมมันดีตลอดทั้งวันนะคะคนผิวแห้งไม่แนะนำนะคะตัวนี้ผิวผสมถึงมันเท่านั้นนะคะเพราะว่ามัน matte ค่อนข้าง matte เลยแต่มันไม่ได้ matte ที่ทำให้เราแบบแห้งเหมือนทาแป้งอะแต่ว่าเจ๊ก็ไม่ค่อยได้เซ็ตแป้งนะรองพื้นทุกตัวจะแทบไม่ค่อยเซ็ตแป้งเลยมันจะให้ feel โอเคแต่เขาเขียนว่าให้ finish เป็น luminous matte นะแต่จะรู้สึกว่ามัน matte แต่ให้ความ glow มันจะไม่ได้ matte ขนาดนั้นก็ยังไงสำหรับวันนี้นะคะแจ๊ดก็ลองรองพื้นมาให้เราทั้งหมด7ตัวนะเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะว่าชอบ feel ไหน finish ไหนแบบไหนมากกว่ากันนะคะตอนนี้อยากบอกเลยว่าหน้าคือลบทาลบทาลบทาแต่ว่ายังได้อยู่เห็นไหมผิว อันนี้คือแค่ลงรองพื้นแล้วก็ทาปากนะส่วนตาก็คือทามาแล้วนิดหน่อยไม่ได้ทาแก้มถ้าถามว่าในนี้ที่จะชอบมากคือตัวไหนมันเลือกไม่ค่อยได้อะเพราะว่ามันชอบทุกตัวเลยแต่ว่าตอนนี้กำลังอินกับ suqqu ที่สุดคือตัวนี้แต่ตัวที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่ผิดหวังให้2ตัวนี้ละกัน suqqu ด้วยตอนนี้ suqqu เป็น everyday แล้วแต่ตอนนี้ก็คือ2ตัวนี้ก็คือไม่ผิดหวังเหมือนกันเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย